ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับ กินคู่กับพริกนะครับ พริกอะไรไม่รู้นะครับ กับ ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยนะครับ นี่นะครับ น่องไก่เน้นๆ นะครับ กัดลงไปนะครับ นุ่มมากนะครับ สุดยอด น้ำพริกหน่อครับ เนื้อขา นุ่มเปื่อยมากครับ อร่อย เราไม่ต้องกินแบบผู้ดีครับ เพราะเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รูปหล่อกินข้าวหลาม ใส่จิ๊นผู้กำ ใส่กำใหญ่ๆ
โอ้โห
มา
โอเค นี่ เบตง
อกไก่เน้นๆ ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับ เราซื้อมาตัวละ 99 บาทนะครับ ถูกมาก คุ้มเลยวันนี้ มากินกับน้ำจิ้มกันบ้างนะครับ นี่ ราดลงไป มับเข้าให้ อื้อหือ ปีกบนไก่นะ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยครับ กัดเข้าไป จะมีความนุ่มไก่เนื้อนุ่มมาก บอกเลย ผิดด้านเฉย โอ้ โอ้น้ำแตกแม่สาวน้อย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ปีกไก่ครับปีกไก่ กินแบบดิจิตอลดิจิตอล ในทีเด็ดของไก่นะครับ ตูดไก่นะครับ มา ใส่น้ำจิ้มสักหน่อย ด้านไหนเนาะ <laughs> ด้านนี้นะ มันฉ่ำๆเลย สุดๆหมดเลย อกไก่นะครับอย่ากินคำใหญ่นะติดคอนะครับ น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ไก่ย่าง5ดาวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ EP หน้าเราจะกินอะไร รอติดตามนะครับบ๊ายบาย
เหมือนมึงลอยเว้ย มันเทพบุตร เหมือนมึงหลุดอ่ะเหมือนมึงเหงาอ่ะเหมือนมึงลอยเว้ย